สวัสดีครับพบกับสยามพิทบูลคลับนะครับผมสำหรับ EP นี้นะผมก็อีกหนึ่ง EP นะผมเกี่ยวกับการย้ายที่นะครับผมก็ที่นี่ก็คือบ้านเช่านะผมส่วนบ้านใหม่นะครับผมปรับปรุงเสร็จแล้วนะครับผมปรับปรุงเสร็จแล้วนะครับผมเหลือส่วนที่เหลือก็คือส่วนในคอกหมานะครับผมเดี๋ยวผมจะอัปเดตให้ดูนะครับส่วนคอกหมานะครับผมส่วนตัวบ้านนะครับผมที่ผมอยู่นะครับผมเรียบร้อยแล้วนะครับผมการปรับปรุงนะครับผมการทาสีการทำอะไรใหม่หมดก็คือเรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับบ้านใหม่ ก็ วันนี้นะครับผมก็จะทำการย้ายนะครับผมเด็กๆนะครับผมทั้งหมด 6 ตัวนะครับ ครับส่วนตัวนี้คัพเค้กนะครับคัพเค้ก นะครับแล้วก็กำไรนะครับ แม่สาวน้อยกำไรนะครับผมหัวนมออกแล้วนะครับ ที่2มาแล้วนะครับผม แล้วก็ซันเดย์นะครับผมแทะเล็บอยู่นะฮะซันเดย์ นะไอหนุ่มหน้ามนนะครับผมตอนนี้กำลังคลั่ง heat นะครับผมแล้วก็ แม่สาวน้อยฮันนี่นะครับผมฮันนี่นะครับผมฮันนี่ก็ผสมไปแล้วนะครับผมผสมไปแล้วประมาณอาทิตย์หนึ่งนะครับผมเราก็มาลุ้นกันนะครับผมว่า ฮันนี่จะท้องหรือเปล่านะครับผมเพราะว่ารอบที่แล้วท้องเทียมนะครับ ก็อุตส่าห์จะ ถ่ายทอดนะครับอุตส่าห์จะแชร์ให้ดูนะครับผมว่าการท้องการทำคลอดเป็นยังไงยังไงนะครับผมก็พลาดไปนะครับผมเดี๋ยว คอกนี้ไม่แน่นะครับผมไม่พลาดแน่นอนนะครับผมว่านะก็เดี๋ยวเราจะได้มาแชร์นะครับผมเป็น EP ต่อไปนะครับผม เนี่ยครับผมสำหรับฮันนี่นะครับผม ซันเดย์นะครับผมเนี่ยเพิ่งกินข้าว แล้วก็ กำไรนะครับผม คัพเค้กนะครับผม ก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับผมสำหรับบ้านใหม่นะผมมาดู reaction ของเด็กๆกันนะครับผมว่าเด็กๆเขาจะรู้สึกยังไงนะครับผมก็ส่วนคิงกันเนอร์กับมินาโกะอยู่ในตัวบ้านนะครับ เกี่ยวกับตัวบ้านนะครับผมเพราะว่าการเนอร์มาอยู่แถวนี้ไม่ได้นะครับผมว่ากลิ่น heat ของกำไรช่างแรงเหลือเกินนะครับผมทำให้ซันเดย์หึงนะครับผม ทำให้ซันเดย์หึงนะครับไม่อยากให้การเนอร์นะครับผมอยู่ใกล้ๆแถวๆนี้นะครับ ก็เดี๋ยวไปดูกันนะครับผมสำหรับบ้านใหม่นะครับผมพอไปถึงแล้วเด็กๆจะมี reaction ยังไงนะครับผมจะมี react ยังไงนะฮะเกี่ยวกับ บรรยากาศนะครับผมแล้วก็สถานที่นะครับผมโอเคครับไปกันครับไป ครับผมก็ตอนนี้นะครับผมเด็กๆนะครับผมทุกตัวนะครับผมได้อยู่บ้านใหม่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมเดี๋ยวพาไปดูนะครับผม reaction นะครับผมของเด็กๆนะครับผมว่าท่าทีของเขานะครับผมแต่ละตัวนะครับผมเขารู้สึกตื่นเต้นยังไงนะครับผมตอนนี้ก็ อยู่ข้างนอกกันหมดแล้วนะครับผมส่วน ตัวกรงนะครับผมที่ก่อเป็นกำแพงนะครับผมก็ยังไม่ไปถึงไหนนะครับผมก็พื้นก็เพิ่งลากเสร็จได้ 2-3 วันก่อนนะครับผมก็ทำคนเดียวนะครับผมอาจจะช้าไปหน่อยนะครับผมส่วนกรงนะครับผมแล้วก็พื้นที่ที่หมาอยู่ผมจะอัปเดตให้ดูนะฮะ เดี๋ยวไปดูนะครับผมเด็กๆนะฮะไปฮะ ครับก็พื้นนะครับผมบริเวณนะครับผม ของที่ไว้ให้หมาอยู่ก็ประมาณนี้นะครับผมก็พื้นยาวประมาณนี้ฮะ ถึงตัวบ้านนะฮะถึงตัวบ้านก็ยังไม่เรียบร้อยนะครับผมก็ทำเองนะครับผมอาจจะช้าไปหน่อยนะฮะ นี่ก็ร่องน้ำนะครับผมร่องน้ำนะครับผมส่วนพัดลมอะไรก็ แบบลองชั่วคราวไปไว้ก่อนนะครับผมเพื่อที่จะให้เด็กได้อยู่ไปก่อนนะครับ ตัวนี้นะผมก็ชื่อคัพเค้กนะครับผมคัพเค้กแล้วก็ สมาชิกใหม่นะครับผม ดำๆนะครับผมคือมินาโกะนะฮะ มินาโกะนะครับก็พัดลมนะฮะ คนละตัวนะฮะ นี่ครับผมมินาโกะนะครับมินาโกะ แล้วก็คิงกาเนอร์นะครับผมคิงกาเนอร์ ทุกตัวนี้ก็ยังแบบ กังวลนะครับผมงงๆอยู่นะครับผมกับสถานที่อยู่ใหม่นะฮะ งงๆนะฮะงงๆอยู่ นะครับ ก็ส่วนตัวนี้นะครับผมชื่อกำไลนะฮะ กำไลนะครับนี่กำไลนะครับผมเป็นสีไลแลกนะครับผมสีอย่างนี้นะฮะไม่ใช่สีเทาอ่อนนะครับเป็นสีไลแลกนะครับ แล้วก็พัดลมนะครับผมพัดลมคนละตัว แล้วก็มาถึงนะครับผมมาถึงซันเดย์นะครับผมซันเดย์นอนหลับอยู่นะครับผมเพราะว่า ผมเปิด พัดลมแอร์ให้นะครับผมพัดลมนี้จะเย็นถี่มากนะครับผมจะเย็นฉ่ำเลยนะฮะ แต่ก็กินไฟไปหน่อยนึงนะฮะ ตัวสุดท้ายนะครับผมเป็นฮันนี่นะครับผมฮันนี่ นี่ครับ ฮันนี่ก็ ผสมไปได้1 อาทิตย์แล้วนะครับผม1 อาทิตย์กว่าแล้วนะฮะ1 อาทิตย์เดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับว่าฮันนี่จะเป็นยังไงนะฮะนี่ฮันนี่นะครับ ก็ทุกตัวนะผมดูจากลักษณะนะครับก็ยังกังวลอยู่นะครับก็ยังกังวลอยู่นะครับผมก็ได้ยินเสียงแปลกไม่ได้นะฮะไม่เหมือนที่ อยู่ที่เดิมนะครับผมก็จะ นอนเฉยนะครับผมนี่ก็ ได้ยินเสียงอะไรแปลกๆไม่ได้นะผมก็จะมีเห่าบ้างนะครับ ซันเดย์นะ กำไลนะครับผมกำไลก็จะยาวหน่อย แล้วก็นี่มินาโกะ มินาโกะนะครับมินาโกะ ดำเลยถ้าไม่ยิ้มเนี่ยไม่รู้เลยว่าหัวอยู่ตรงไหนเนี่ยดำทั้งตัวอะไรมินาโกะ แล้วก็คิงการเนอร์นะครับคิงการเนอร์ แล้วก็คัพเค้กนะครับคัพเค้กนะครับผม ข่าวดีนะครับผมเมื่อวานก็ได้ไปรับลูกนะครับผมของคิงการเนอร์มานะครับผม2ตัวนะครับผมเป็นของ ลูกค้าท่านหนึ่งนะครับผมก็ได้ดิวได้คุยกันเรื่องการผสมในการ แบ่งลูกกันนะครับก็รับมาแล้วนะครับผม2ตัวนะครับ อยู่นี่เลยนะครับ นี่เลยครับผมเป็นลูกของคิงการเนอร์นะครับผมคิงการเนอร์การเนอร์น้อยนะฮะการเนอร์น้อย ก็เตรียมอาหารแล้วก็เตรียมนมไว้แล้วนะครับเตรียมนมเตรียมอาหารไว้ให้เรียบร้อยแล้วครับ นี่ครับ2ตัวนะครับ ก็ตัวเมียตัวหนึ่งตัวผู้ตัวหนึ่งนะครับ นี่กาเนอร์น้อยกาเนอร์น้อย <laughs> โอเคครับอัปเดตนะครับผมให้ดู reaction นะครับผมในการย้ายสถานที่ใหม่ๆของเด็กๆนะครับผมว่าน่าจะเป็นเกือบทุกบ้านนะครับผม ในลักษณะของการย้ายบ้านนะครับผมบางตัวของผมนี่คือยังไม่ขี้เลยนะครับผมตั้งแต่เมื่อวานแล้วครับผมยังไม่ขี้เลยนะฮะ นี่การเนอร์น้อยนะครับการเนอร์น้อยเบลเบลนะฮะ อายุ1เดือนนะครับผม1เดือน1เดือน ก็เตรียมอาหารไว้แล้วนะครับผมมีนมแพะนะครับผม400 ml แล้วก็อาหารเม็ดนะครับอกไก่แล้วก็เติมนมลงนิดนึงนะฮะ รอให้มื้อเที่ยงของเขานะครับผมของเด็กๆ2ตัวนี้นะครับ นะครับ ยังตกใจยังกังวลกันอยู่นะฮะ โอเคครับผมก็ปิดคลิปกับเด็กๆ2ตัวนี้เลยนะครับผมสำหรับ EP นี้นะครับไม่มีอะไรแล้วนะผมอยากจะแชร์นะครับผมแล้วก็พูดคุยเราให้ดูนะผม reaction นะครับผมของเด็กๆนะครับผมว่า มันเป็นยังไงนะครับผมสำหรับ EP นี้นะผมไว้แค่นี้ก่อนนะครับผมฝากด้วยนะครับฝากกดไลค์นะครับผมฝากกดติดตามนะครับผมแล้วก็กดกระดิ่งนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ทำ EP ต่อไปด้วยนะครับสำหรับ EP นี้เดี๋ยวผมไว้แค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ